เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะล้มเหลวถูกต้องไหมคะแล้วถ้าที่ผ่านมาล่ะครูก็จะบอกอย่างนี้อีกเหมือนกันถ้าเราทำวิจัยหรือเราใช้ชีวิตก็ตามแต่จะแบ่งออกเป็นวิจัยวิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์เหมือนกันไหมครูจะบอกเลยค่ะว่าวิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์เป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการศึกษานะคะมีขั้นตอนเช่นเดียวกันเลยกับการวิจัยแต่การวิจัยนั้นจะทำด้วยอะไรทำด้วยบุคคลทำด้วยหน่วยงานทำด้วยองค์กรทำด้วยสถาบันต่างๆถูกไหมแต่วิทยานิพนธ์กับดุษฎีนิพนธ์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการศึกษาจะต่างกันตรงขั้นตอนค่ะขั้นตอนตรงที่ครูจะเน้นย้ำนะคะแล้วก็จะนำมาสอนเนี่ยส่วนใหญ่ครูจะเน้นไปที่ในเรื่องของการทำวิทยานิพนธ์และการทำดุษฎีนิพนธ์เป็นหลักค่ะแล้วถ้าสมมติว่าในเรื่องของวิจัยละครูขั้นตอนเดียวกันแล้วก็วิจัยนี่จะทำง่ายกว่าเพราะว่าจะขึ้นอยู่กับกระบวนการเดียวกันแต่ในด้านของการศึกษาวิทยานิพนธ์หรือดุษฎีนิพนธ์เนี่ยจะแตกต่างออกไปตรงที่เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาดังนั้นจะมีในเรื่องของบุคลากรต่างๆหรือว่าปัจจัยต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องปัจจัยนั้นก็ได้แก่อะไรคะก็จะมีหนึ่งอาจารย์ที่ปรึกษาสองมหาวิทยาลัยสามรูปแบบสี่คณะกรรมการสอบแล้วก็ห้าค่ะนักศึกษานั้นจะต้องทำตามขั้นตอนเรียนรู้เริ่มต้นโดยมีการควบคุมจากท่านอาจารย์ที่ปรึกษาคณะกรรมการในส่วนของการสอบถูกต้องไหมคะรวมไปถึงสถาบันการศึกษาด้วยเนาะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการวิจัยไม่ต้องค่ะคุณผ่านวิทยานิพนธ์มาแล้วจะเป็นพื้นฐานและนั่นแหละค่ะได้นะคะทีนี้เข้มข้นความเข้มข้นนี่จะต่างกันตรงที่นะคะถ้าเป็นดุษฎีนิพนธ์หรือวิทยานิพนธ์เนี่ยเนาะมันจะเป็นขึ้นอยู่กับอะไรจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากเลยแล้วก็จะมีการเคี่ยวงำการเคี่ยวเข็นการดูแล ใส่ใจอย่างดีกับอาจารย์นี่แหละค่ะแล้วก็ที่สำคัญมันจะเป็นการฝึกฝนให้คุณมีความอดทนเข้าไปด้วยถูกต้องไหมคะดังนั้นวันนี้นะครูนำเอาในเรื่องของวิทยานิพนธ์มาเกี่ยวข้องให้คุณได้แบบจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะในส่วนของคำนำเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปต่อๆไปเพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไปด้วยกันแบบง่ายจริงๆ